สวัสดีครับ คราวนี้ครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับ เล่นด่าน สองร้อยห้าสิบสอง นะฮะ ครับ มันจะใช้ทีมสองทีมนี้นะฮะ ทีมแรกมีดัมบี เอ้ย ดัมบี เค เอ็ม ซินดี้ บาว โคนี่นะฮะ ทีมซูเปอร์มาสเตอร์ แล้วก็ทีมที่สองนะฮะ ลีอา เจ็ดดาว เจ็ดดาวอันต้านะฮะ มีกบบวกสองนะฮะ สกอต ซูเปอร์มาสเตอร์นะฮะ ทีมแรกก็จะใช้ทีมนี้ก่อนนะฮะ มาไปลุยกันเลยนะฮะ มาต่อกันเลยนะ อ่ะ กดไปเลย มันเร็วจังวะ เอาสิ เอาสิ ลุงโดนเคตีอะล้มไม่หมดเลย ฮะ ล้ม ล้ม ปัง ไม่ล้มไม่พลาด พลาด โอเคเอ้ย ให้ไปตีมาใหม่ไป อ่า เป็นไงฮะ แต่แต่ละแต่ละตัว ผมใส่เกียร์ดาวสองดาวไม่ได้อัพนะฮะ ใส่เกียร์กากไปก่อนยังไม่มีเกียร์เก่ง อ่า ผ่านแน่นอนนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่าน เดี๋ยวผมแจกทูมันนี่เลยมา ทูมันนี่ห้าสิบ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะฮะ อ่า ทีมนี้ ทีมแรกชนะไปแล้วนะฮะ ชนะขาดลอยเลย ได้อะไร เจสสิก้า อ่า ถ้าเจสสิก้าผมมาร์ทนะ ผมก็จะเอาไปเล่นเลย ทีมที่สองนะต่อไป ทีมนี้ ลิอากับสกอต อ่ะ ไปเลย จะดูว่าแพ้ชนะนะ ทีมแรกก็ชนะ แล้ว อี พี ที่หนึ่งก็ชนะนะฮะ มา อี พี ที่สอง สองตัวนี้นะฮะ อ่ะ เอาลองดูว่าเผื่อชนะนะฮะ อ้าว ไปไหนหมดนี่ โอเคนะฮะ อ่า อ้าว อ้าว ชนะยังขาดลอย ไม่รู้อ่ะ มันแค่สองตัวเองนะ แล้วลิอาเราก็กากด้วย ลิอาใช้ skin ดีแล้วกัน สกอตนี่ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ บอกเลยสกอตเนี่ย โอ้ยดูดิมันใช้ skin พร้อมกันเลยอ่ะฮะ โอ้ย โอ้โหว่าทำไมมันตายกันเยอะจังมันมีอัดอยู่ข้างหลังกันนี่เอง แหมเป็นขบวนเลยนะ จะไปขอใครแต่งงานละฮะคุณนี่อา เยอะมากอ่ะ คือสกอตส่งมาก็ตายตายตาย สกอตสวมโล่สิสวมโล่ช้างั้นนะ นั่นแหละ สวมโล่ทันอยู่ตัวเดียว อ่าสวมโล่สกอต อ๋อ ดูเดี๋ยว ดูลิอาพาบันไลนะฮะชัญญาของ ไอ ชแนลแล้วหลุมลืมไปแล้วนะ อ่า ฮ่าเดินบอมทีเดียวแตกเลย ไป คือสกอตนี่ โอ้โหส่งมาแต่ละ ฮะ โอ้ เฮเฮเฮลิอัพอ่ะ อ่าถึงเฮลิอัพผ่านพอดีเลยอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะฮะถือว่าผ่านทั้งสองทีมเลยนะฮะ ถือว่าผ่านสองทีมก็เป็นอันสุดยอดนะฮะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่คนฝากนะ ก็คลิปหน้า อี พี ที่สามอาจจะเอาตัวอะไรมาเล่นน่ะ แต่สองคลิปแรกนะฮะ อี พี หนึ่ง อี พี สองจะเป็น Super Master แต่ อี พี สามขึ้นไปผมจะใช้ตัวเดียวนะฮะ ตัวเดียวเท่านั้นโดยไม่ Super Master เน้นว่าไม่เน้นว่าตัวอะไรแต่แต่อาจจะเป็น แปดดาวอะไรประมาณนี้ฮะ อ่าก็ไปก็จากกันเลยนะฮะบ๊ายบาย